พี่ฟ้า พรหมพรเอี่ยมจิตเมตตา ผู้อำนวยการกัซซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน ส่งความสุขสวัสดีปีใหม่ ถึงพี่น้องประชาชน นักออกรอบทุกก๊วนกอล์ฟมีความสุขตลอดปี 2564 กัซซันขุนตาลแอนด์รีสอร์ทสนามกอล์ฟที่สวยที่สุดของประเทศไทย พัฒนาไม่หยุดยั้ง พร้อมรับนักท่องเที่ยวที่ไม่ประสงค์จะออกรอบ นำบุตรหลานสูดดมชมบรรยากาศสุดฟิน ท่ามกลางอ้อมกอดป่าเขาลำเนาไพรที่ท่านได้สัมผัสแล้ว จะหลงใหลมิรู้ลืม
สวัสดีปีใหม่นะคะ จากกัซซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทนะคะ เช้าวันนี้วันที่ 1 มกราคม 2564 ขณะนี้เวลาประมาณสัก 8:30 นะคะ เมื่อคืนนี้คุณฟ้าแล้วก็ครอบครัว พร้อมเพื่อนๆสนิทนะคะ ก็ได้มานอนที่กัซซันขุนตาลนะคะ เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาอากาศดีมากอะค่ะนะคะ ประมาณสัก 7:30 เราก็มีการนิมนต์พระมา3วัดนะคะ มาใส่บาตรกันที่หน้าโรงแรมนะคะ กิจกรรมดีๆของชาวกัซซันขุนตาลนะคะ ถ้าท่านมาพักที่นี่ เราก็จะนิมนต์พระจาก รอบสนามเรานี่ค่ะนะคะ มาใส่บาตรตอนเช้าที่หน้าโรงแรมนะคะ เช้านี้ตื่นมาอุณหภูมิก็ประมาณสัก 17-20 องศาค่ะ ตื่นมาตอนเช้ายังเห็นหมอกนะคะ หมอกแล้วก็ หมอกบางๆนะคะ น้ำค้างบนยอดหญ้าเพียบ ช่วงนี้กัซซันขุนตาลของเรานี่ก็สวยสุดๆค่ะนะคะ อันนั้นจะเป็นแฟร์เวย์หลุม 10 กับกรีนหลุม 10 นะคะ แล้วก็ทัศนียภาพตอนเช้านะคะ สัก 6 โมงถึง 7 โมงเนี่ยพระอาทิตย์กำลังขึ้นจากดอยเทือกดอยขุนตาลนะคะ สวยมากเลยค่ะนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวนะคะ แล้วก็จะก้าวเข้าสู่ ฤดูใบไม้ผลินะคะ ฉะนั้นถ้ามองไปบนยอดดอยขุนตาลนะคะ จะเห็น ต้นไม้แดงๆตัดกับไอ้เขียวๆนะคะ บนยอดดอยสวยมากค่ะนะคะ ท่านต้องมานะคะ อากาศกำลังดีมากนะคะ แล้วก็ถึงแม้กลางวันบางทีก็จะร้อนบ้าง แต่ตอนเช้ากับตอนกลางคืนเย็นค่ะ ช่วงนี้ 17 ถึง 22 แต่ถ้าตอนกลางวันเนี่ยถึงแม้จะแดดร้อนนะคะ ก็จะตีกอล์ฟด้วยความสบายค่ะ ลมเย็นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่กัซซันขุนตาลนี่เราก็ได้ปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะคะ ก็ในปีนี้ก็ในส่วนของการตลาดเราก็กำลังจะ renovate คลับเฮาส์ใหม่นะคะ ไม่ใช่เฉพาะนักกอล์ฟนะคะ ท่านสามารถเข้ามาท่องเที่ยวได้ค่ะ เราจะปรับปรุงตรงนี้เป็นร้านกาแฟบนยอดดอยนะคะ มาเช็คอินแล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆแบบคุณฟ้าตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ จุดทานกาแฟตอนเช้านะคะ สวยสดงดงามนะคะ เราจะทำร้านกาแฟเราจะทำห้องอาหารใหม่นะคะ ในอนาคต แล้วเราก็จะมีกิจกรรมนะคะ ถ้าคุณพ่อมาตีกอล์ฟเด็กๆก็จะมีกิจกรรมเราจะทำเป็นไอ้ paddle board นะคะที่ทะเลสาบนี่นะคะ แล้วก็อาจจะมี ATV อยู่บนยอดดอยนะคะ แล้วก็ทางฝั่ง เราจะมีทั้งหมด 27 หลุมนะคะ ฝั่ง A ฝั่ง B เราจะทำเป็นกอล์ฟนะคะ ส่วนฝั่ง C บนยอดดอยตรงสะพานขาวทาชมพูนั่น ก็จะมีฝายน้ำแล้วก็บนยอดดอยแล้วก็ปลูกดอกไม้นะคะ ช่วงนี้ตั้งแต่November จนกระทั่งถึง February นะคะ ก็จะมีต้นกาลปพฤกษ์หรือราชพฤกษ์อะไรว่าสีชมพูค่ะ ออกดอกเต็มยอดดอยเลยค่ะนะคะ ก็สามารถที่จะว่ามาดื่มกาแฟที่เรานะคะ ไม่จำเป็นต้องมาตีกอล์ฟนะคะ แล้วก็ขับรถกอล์ฟไปเที่ยวบนยอดดอยนะคะ ทางฝั่ง C ค่ะจะมีดอกไม้สวยนะคะ เสร็จแล้วก็